ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าแบรนด์ Westhunter นะครับ เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สมาชิกทุกท่านครับ เดี๋ยวผมให้ชมรุ่นนะครับผม นี่นะครับ ตระกูล HD นะครับ -N นะครับ 6-24 คูณ 50 FFP นะครับ ตัวนี้นะครับสมาชิกจะเป็นเส้นเลงใหม่ล่าสุดนะครับผมนี่นะครับ เส้นเลงสวยมากๆนะครับ สมาชิก เดี๋ยวเราไปรับชมตัวกล้องกันเลยนะครับ สมาชิกทุกท่าน นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ วงแหวนจะเป็นสีทองนะครับ สมาชิกตัวนี้นะครับ มองไกลได้ถึง 200 เมตรนะครับ นี่นะครับ วงแหวนจะเป็นสีทองนะครับ แบบปรับนอกนะครับ ดึงขึ้นแล้วก็ปรับนะครับ นี่นะครับ ปรับเสร็จกดลงแบบนี้นะครับ สมาชิกนี่นะครับ ตัวนี้กันน้ำกันฝ้าได้นะครับ หน้าเลนส์50 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ แถมท่อ บังแสงให้ด้วยนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ แบบทรงกระบอกนะครับ ตรงนั้นนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็แถมวงล้อปรับหลาให้ด้วยนะครับ สมาชิกนี่นะครับ สามารถหมุนปรับหลาได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับ สมาชิกนะครับ จะเป็นสายล่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลข serial number ของกล้องนะครับ นี่นะครับ ท่อเป็นท่อ 30 มิลนะครับ สมาชิกนะครับ ด้านหลังปรับสายตาได้นะครับ นี่นะครับ สามารถปรับสายตาได้นะครับ ท่านนี้มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ ระยะการซูมนะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ 15 เมตรนะครับ ถึง 200 เมตรกันเลยนะครับ นี่นะครับ เริ่มตั้งแต่ 6 เท่านะครับ ถึง 24 เท่านะครับ นี่นะครับ สวยนะครับตัวนี้นะครับ สายล่านะครับ สายเป้านะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะเป็นเส้นเลง FFP นะครับ ขยายตามซูมนะครับ สมาชิกนี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ชมเส้นเลงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับหลาก่อนนะครับ ปรับหลาให้น้อยที่สุดนะ เพราะว่าเราส่องระยะใกล้นะครับ สมาชิก นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายซูมให้ดูนะครับ ขออนุญาตโฟกัสหน่อยนะ นี่นะครับ นี่นะครับ ซูมมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สมาชิกนี่นะครับ เส้นเลงสวยนะครับ ข้างบนจะสลักชื่อ Westhunter ไว้นะครับ ตัวนี้เส้นเลงฝังกระจกนะครับ นี่นะครับ มีดอทตรงกลางนะครับ สมาชิกพอจะเห็นกันไหมครับ นี่นะครับ เข้าตาไวนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ เบื้องต้นนะครับผม ตัวนี้นะครับของแถมค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ สมาชิกนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายของแถมให้ฟังนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้ของแถมก็จะมีนะครับ ท่อบังแสงนะครับ ขาจับรางนะครับ แล้วก็จะมีระดับน้ำนะครับ ทางร้านแถมให้นะครับ ผ้าเช็ดเลนหนึ่งผืนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประแจ L นะครับ เอาไว้ขันในส่วนของวงล้อปรับหลานะครับ หากไม่ชอบถอดออกได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเส้นเล็งนะครับ นี่นะครับ เวลาเรายิงระยะหลาย ๆ ระยะนะครับ ผมให้จดไว้ได้นะครับ การเผื่อดอทนะครับ สมาชิกนี่นะครับ เส้นเล็งเขาสวยนะครับ นี่ โอเค แล้วก็แถมฝากระดกนะครับ หัวท้ายนะครับ สมาชิกนี่นะครับ แบบ pop-up นะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อมูลกล้องนะครับ แถมให้นะครับ คู่มือเอกสารการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลของกล้องนะครับ ผมนี่นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 670 กรัมเองนะครับ ตัวนี้นะครับไม่หนักมากนะครับ ผม ท่อ 30 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ สำหรับราคานะครับ จากปกตินะครับ ราคาอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ แต่ทางร้านไม่ขายนะครับทางร้านจะขายเพียงนะครับ 3,850 บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับผม ย้ำราคาอีกรอบนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 3,850 บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่ก็รีบทักมาได้เลยนะครับ สินค้ามีค่อนข้างจำกัดนะครับ สมาชิกนะครับผม สินค้ามีประกัน 1 เดือนนะครับ หากเสียภายใน 1 เดือนหรือ 30 วันทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลนะครับผม หากท่านไหนสนใจสินค้านะครับ ติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukppp นะครับผม ID Line @jukppp นะครับผมวันนี้ รีวิวนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ